สวัสดีครับ ผม ป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณ กลับมาพบกับแฟนๆรายการอีกเช่นเคยฮะ คลิปนี้เราจะมาเปิดกล่องอีกแล้วครับแฟนๆรายการท่านผู้ชม วันนี้ ป.ปลาเปิดรัวๆเลยฮะ รู้สึกว่าของจะเข้ามาค่อนข้างจะหลายกล่อง ป.ปลาก็เลยจะรีบ รีบเปิดกล่องฮะ ที่จริงแล้วไม่ได้อยากจ่ายจะจ่ายเงินให้กับเจ้าของเหรียญแล้วฮะแต่รีบเปิดกล่องเพื่อให้ งานนั้นเบาบางลงฮะ วันนี้ฝนตกท่านผู้ชมตกแรงมากฮะที่จังหวัดเพชรบูรณ์บ้านของ ป.ปลานะฮะ โอเคฮะมาอีกแล้วฮะ สำหรับกล่องพัสดุที่บรรจุเหรียญ ลูกค้าจากทางไกลส่ง มาให้กับช่องของ ป.ปลาร้านของ ป.ปลา ขอบคุณสำหรับเจ้าของเหรียญนะฮะเราจะคงไม่เอ่ยชื่อเอ่ยนามฮะเพราะ ป.ปลานั้นไม่ได้ให้แอดมินนั้นขอไว้ ป.ปลาก็จะไม่เอ่ยชื่อนะฮะ แต่เจ้าของเหรียญก็คงจะรู้อยู่แล้วแหละนะฮะ เดี๋ยวเราจะเปิดกล่องกันไปคุยกันไปฮะเพราะว่าตอนนี้ฝนตกหนัก แล้วเวลาก็ล่วงเลยมาอ่าไม่มั่นใจว่ากี่ทุ่มแล้วฮะน่าจะทุ่มกว่าๆถึงสองทุ่มแล้ว ป.ปลาจะ อ่าเปิดกล่องเพื่อดูว่าลูกค้านั้นส่งเหรียญอะไรมา รับซื้อจริงท่านผู้ชม ก็เป็นไปตามเงื่อนไขที่ ป.ปลานั้นประกาศรับซื้อนะฮะ เหรียญไหนที่ ป.ปลาไม่รับซื้อยังไม่ประกาศเป็นทางการเนี่ย ก็อาจจะส่งมาได้ฮะแต่บางทีน้องๆแอดมินก็อาจจะไม่ได้ตอบกลับสำหรับเหรียญที่ไม่ได้ประกาศรับซื้อนะเพราะว่าคิวค่อนข้างเยอะฮะเยอะมากฮะช่วงนี้นะถ้าเห็นน้องแอดมินเขาไม่ได้ช่วยตอบไปเนี่ยสำหรับเหรียญที่ ช่อง ป.ปลาไม่ได้ประกาศรับซื้อแบบเป็นทางการก็ อย่าคิดน้อยใจนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวก็คงถึงคิวเพราะ ป.ปลานั้นไล่จะทำเหรียญ ไล่จะทำเหรียญไปเรื่อยๆฮะจากเหรียญอ่า หมุนเวียนธรรมดาจนไปถึงเหรียญที่ อ่าเลิก ใช้จ่ายในระบบไปแล้วเลิกผลิตไปแล้วตั้งแต่ปีล่างๆนะฮะอันนี้ ป.ปลาคงจะ ไม่ให้ดูรายละเอียดตรงนี้นะฮะครับเป็นที่ จำนวนการอะไรมาเดี๋ยว ป.ปลาเก็บไว้ก่อนเรามาดูที่เหรียญเลยฮะเพราะว่า เวลาก็ดึกแล้ว ป.ปลายังไม่ได้พักผ่อนเลยฮะตั้งแต่ตีสี่ตั้งแต่ตีสี่นี่ฮะท่านผู้ชมเหรียญที่แฟนๆรายการส่งมาเดี๋ยว ป.ปลาจะแกะออกดูแล้วก็มาดูที่ก้นกล่องกันว่า ของนั้นมีมาอย่างนี้ถ่ายทำเพื่อเป็นหลักฐานฮะ เพื่อเป็นหลักฐานว่าเหรียญที่ท่านส่งมานั้นตรงกับ ป.ปลารับซื้อ สองก็คือ ให้แฟนๆรายการที่รับชมอยู่ทางบ้าน ได้รู้ว่าช่องของ ป.ปลานั้นรับซื้อจริงนะฮะ รับซื้อจริง ต้องเป็นอย่างที่ ป.ปลาประกาศรับซื้อนะฮะ โอเคนะฮะเดี๋ยวเราจะมาเปิดกันเลยฮะเพื่อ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 ความรวดเร็วนะฮะเพราะว่าวันนี้ ป.ปลาทำทำคลิปออกถึงสองคลิปสามคลิปล่วงหน้าเลยนะฮะ โทษทีนะท่านผู้ชม ป.ปลาเป่าฮะ ป.ปลาเป่าวันนี้อารมณ์ดีฮะรับของเข้าเยอะ ป.ปลาจ่ายเงินเยอะ วันนี้อารมณ์ดีฮะ ป.ปลา จ่ายเงินเยอะใครที่อยากได้เหรียญไปสะสมก็ ติดต่อช่องของ ป.ปลาได้นะฮะ พิมพ์ P จุด พี เอ สามสามสาม นั่นคือลายของ ป.ปลาฮะ ป.ปลาจะทำการแกะเลยนะฮะจะทำการแกะเหรียญวางเลยนะฮะทีละ อ่าทีละล็อกทีละล็อกอันนี้ อ่าเดี๋ยว ป.ปลาจะแยกออกต่างหากนี่น่าจะเป็นเหรียญที่ระลึกนะฮะ ท่านผู้ชมฮะเหรียญที่ระลึกนี่ ป.ปลาก็รับนะฮะในราคาเหรียญละครั้งแรกเนี่ย ป.ปลาตั้งไว้สิบสามบาทแต่ผมก็เห็นใจแฟนๆรายการนะฮะ รู้ว่าราคามันต่ำฮะ ป.ปลาเองก็ขายออกไม่ไม่สูงนะฮะอ่าสำหรับใครที่อยากได้ก็ดูคลิปนี้แล้วก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันใหม่นะฮะโทษทีนะ ป.ปลาปาดไปโดนมือเจ้าของละมั้งเนี่ยเป็นแผลอ่าเดี๋ยวดูกันนะฮะ ป.ปลาเทออก ใจเย็นนะท่านผู้ชมนะฮะอ่าอันนี้เป็นรู้สึกจะเป็นเหรียญหายากติดอันดับ ป.ปลากองมาตรงนี้ไม่มั่นใจว่ากล้องจับติดหรือเปล่า กล้องจับติดหรือเปล่าวันนี้อารมณ์ดีฮะอารมณ์ดี วันนี้ ป.ปลาอารมณ์ดีจ่ายเงินเยอะ จ่ายเงินเยอะโอเคฮะเราคงจะแกะกันแค่นี้ก่อน นะเดี๋ยว ป.ปลาจะ ใช้ความเร็วเลยนะท่านผู้ชมนะท่านผู้ชมฮะ แป๊บหนึ่งนะฮะ อันนี้ เป็นเหรียญที่ระลึกนะฮะเดี๋ยว ป.ปลาจะให้แฟนๆดูแล้ว ป.ปลาก็จะ ไปสรุปกับลูกค้าเองเดี๋ยว ป.ปลาจะให้แอดมินตรวจสอบเองว่ากี่เหรียญกี่อย่างเพียงแต่มาทำคลิปให้ท่านผู้ชมได้ดูกันว่า ป.ปลาประกาศรับซื้อจริงนะฮะ อันนี้เป็นเหรียญที่ระลึกนะท่านผู้ชมเหรียญที่ระลึกเหรียญวาระนะฮะที่ ป.ปลานั้นประกาศรับซื้อไปในราคาเหรียญละ สิบสี่บาทฮะสิบสี่บาท เดี๋ยวอ่าแฟนๆเห็นนะฮะเหรียญละสิบสี่บาทใครมีอยากขายฮะติดต่อ พิมพ์ P จุด พี เอ สามสามสาม นะฮะ แล้วก็ติดต่อพูดคุยกับน้องแอดมินนะ ป.ปลานั้นมีหน้าที่แค่มาศึกษาเหรียญแล้วก็มาเปิดสร้างคลิปวิดีโอนะฮะส่วนที่เหลือก็เป็นน้องแอดมินโอเคจบนะฮะสำหรับเหรียญที่ระลึกท่านผู้ชมมาฝนตกนะฮะ ไม่มั่นใจว่าท่านผู้ชมได้ยินเสียง ป.ปลาชัดเจนหรือเปล่าโอเคให้เราวางไว้ตรงนี้ก่อนเนาะให้แฟนๆได้ชมกันเอาเรามาดูกองนี้ฮะ เรามาดูอันนี้อันนี้นั้นก็เป็นเหรียญอ่าเป็นเหรียญ โอเคฮะปีสี่สี่ฮะที่ ป.ปลาประกาศรับซื้อไป สิบอันดับหายากนะ ป.ปลาประกาศรับซื้อไปถึงเจ็ดอันดับแล้วนะฮะเจ็ดอันดับ ใครมีอยากขายนะฮะเรา ไปกันเร็วนะฮะนี่คือติดอันดับน่าจะประมาณที่เจ็ดท่านผู้ชมนะครับ ป.ปลาก็ประกาศรับซื้อถึงอันดับที่เจ็ดแล้ว ส่วน ป.ปลาคงจะไม่ไล่แล้วนะฮะว่าอันดับที่หนึ่งเป็นอันดับที่เท่าไหร่พศอะไรนะฮะโอเคนะฮะซื้อแล้วนะฮะสำหรับเหรียญสิบบาทปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ โอเคนะฮะถึงอันดับที่เจ็ดแล้วนะฮะ ป.ปลาก็ยังรับซื้อ ป.ปลาจะทำการรับซื้อเหรียญที่ยังพบเจอกันได้ง่ายต่อไปถ้ามีแฟนๆยังหมุนเวียนอยู่กับ ป.ปลา ยังมีอีกหลายปีพศนะฮะเพราะว่า ป.ปลานั้นต้องการให้พวกเราหมุนเวียนเรื่องเหรียญ ที่ยังพบเจอกันได้ง่าย เมื่อเราหมุนเวียนกัน ผมซื้อเข้ามา ป.ปลาซื้อเข้ามาแล้ว ป.ปลาก็จำหน่ายขายออกไป ป.ปลาอยู่ได้ แฟนๆรายการอยู่ได้ฮะนะครับ กล่องนี้จบนะฮะเพราะว่าเยอะมาก คลิปนี้กล่องนี้แฟนๆรายการส่งมาเยอะมากเดี๋ยวเราดูอีกอีกนะฮะ ป.ปลาปาดยาวเลยนะฮะปาดยาวเลย เพราะว่าแฟนๆก็คงจะอันนี้น่าจะเป็นสองบาท สองบาทดู ป.ปลาปาดทะลุท่านผู้ชมไม่เป็นไรฮะถ่ายกองกันเลยฮะให้เห็นเห็นกันเลยฮะว่า ป.ปลานั้นประกาศรับซื้อจริงนะฮะใครที่อยากได้เหรียญไปสะสมก็ดูคลิปนี้แล้วก็นะฮะนะติดต่อมาได้นะ พิมพ์ P จุด พี เอ สามสามสาม เรื่องราคาเราไม่พูดถึงนะวันนี้นะนี่ท่านผู้ชมเป็นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เหรียญสองบาทนะฮะ นี่ ป.ปลาก็ประกาศรับซื้อไปแล้วเนาะแล้วก็มีการซื้อขายกันแล้ว ฉะนั้นใครมีก็อยากขายก็ติดต่อ ป.ปลา อยากซื้อเหรียญจาก ป.ปลาอุดหนุน ป.ปลา ก็ ติดต่อ ป.ปลานะฮะ ครับเพราะว่าก็อย่างน้อยก็เป็นเหรียญที่หายาก ที่เราจะหาพบเจอในระบบเรียนยากแล้วแต่นี้โอ้ยขอบคุณแฟนๆรายการท่านนี้มากนะฮะเจ้าของเหรียญฝากขอบคุณมากๆเลยฮะหวังว่าโอกาสหน้าเราคงจะได้ร่วมงานกันใหม่นะฮะ ซื้อจริงนะท่านผู้ชมซื้อจริงนะฮะ ป.ปลาประกาศรับซื้อเหรียญใหม่แล้วเนี่ย ป.ปลาก็ซื้อจริงอาจจะได้ยินได้ยินเสียงเสียงฝนนะท่านผู้ชมอันนี้เสียงฝนฮะตกกันตั้งแต่ประมาณบ่ายสามโมงสี่โมงเลยฮะอุ้ยเอาละท่านผู้ชมอันนี้ก็เป็นเหรียญที่ระลึกเช่นเดียวกันเดี๋ยว ป.ปลาก็จะไปคัดแยกต่างหากนะฮะจะไปคัดแยกต่างหาก จะไปคัดแยกต่างหากโอเคนะนี่ก็เหรียญที่ระลึกนะฮะนะเกรงว่าเวลาการถ่ายทำนั้นจะยืดเยื้อไป ป.ปลาขอไล่ยาวแค่นี้แฟนๆรายการก็คงรู้แล้วว่า ป.ปลานั้นประกาศรับซื้อจริงนะฮะสำหรับเหรียญที่ ป.ปลาประกาศรับซื้อไป อันนี้ก็เป็นเหรียญที่ระลึกนะท่านผู้ชมโอเคนะฮะ อ่าเหรียญที่ระลึกมาทั้งหมดก็สี่สิบ อืมท่านผู้ชมหลายพอสมควรนะฮะนะโอเคเนาะ ครับอันนี้ ป.ปลาอารมณ์ดีครับพูดเพราะ เพราะ ป.ปลาเสียเงินเยอะวันนี้ ป.ปลาจ่ายเงินเยอะฮะจ่ายเงินเยอะแต่ ป.ปลาไม่เป็นไรฮะเพราะว่ามีแฟนๆเนี่ยอุดหนุน ป.ปลาอยู่แล้วให้เราได้หมุนเวียนกันครับ เดี๋ยวท่านผู้ชมเดี๋ยว ป.ปลาจะมีโครงการ น่าจะเป็น คลิปต่อไปหรือเดือนหน้านะมีโครงการฮะเก็บหมายเลขโทรศัพท์ท่านผู้ชมเนี่ย เอาไว้ ตรวจ รางวัลเลขท้ายสองตัวฮะอันนี้โครงการของป.ปาคืนกำไรให้กับท่านผู้ชมที่ส่งเหรียญมาขายนะฮะอันนี้โครงการของป.ปานะฮะ หมายเลขตัวท้ายสองตัวเลขโทรศัพท์ฮะใครใครที่ตรงกับ ลอตเตอรี่ที่ออกมา ป.ปาจะมีรางวัลให้ฮะนะครับ ป.ปา ป.ปาวางโครงการนะอันนี้เป็นเหรียญสองบาทฮะ ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบ ไม่ต้องบอกจำนวนท่านผู้ชมนะเดี๋ยว <laughs> เวลาเหลือน้อยครับ ป.ปาจะพยายามทำแค่สิบกว่านาทีอะไรประมาณนั้นนะฮะนะ จบแล้วนะสำหรับคลิปนี้ ที่ ป.ปามาเปิดกล่องที่ลูกค้าทางไกลส่งมา สำหรับลูกค้าทางใกล้นั้นที่มาขายถึงอาที่นะ ป.ปาจะไม่ทำคลิปเพราะ ป.ปาไม่มีเวลาจะทำเฉพาะลูกค้าทางไกล นะนะ ซื้อจริงท่านผู้ชมที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี้นั้นนะครับซื้อจริงสิบอันดับ ซื้อถึงอันดับที่เจ็ดแล้วนะฮะ ใครอยากได้ก็ติดต่อ ป.ปาแล้วก็เหรียญที่ระลึกนะฮะ อันนี้ขอบคุณเจ้าของเหรียญมากเลยนะฮะที่อุตส่าห์ส่งให้ ป.ปาขอบคุณมากฮะ แล้วก็เหรียญสองบาทสีทองปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด แล้วก็เหรียญสองบาทสีเงินปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบวันนี้เรารับกันถึงหนึ่ง สอง สาม สี่รายการในหนึ่งกล่องพัสดุฮะนะครับวันนี้เรา มาเปิดกล่องวันนี้เปิดเป็นเป็นรอบที่สองท่านผู้ชมปอพาทำคลิปจนโทรศัพท์ร้อนเลยฮะ จนโทรศัพท์ร้อนเลยท่านผู้ชมฮะฝนตกเนาะ เดี๋ยวปอปาก็คงจะ จบแค่นี้ก่อน เพราะว่ารู้สึกฝนจะตกหนักขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเลยฮะ ยังไงเดี๋ยวคลิปหน้าเราพบเจอกันใหม่ใครที่อยากขายเหรียญนะฮะปอปาซื้อจริงติดต่อ ปอปานะพิมพ์ พี จุด พี เอ สาม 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 ใครที่เห็นแล้วอยากได้เหรียญไปสะสม ก็ลอง ติดต่อปอปาดูนะพิมพ์ พี จุด พี เอ สาม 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 เรามีจำหน่ายแบ่งปันให้กับแฟนๆรายการช่วยกันนะฮะเพื่อเราจะกระตุ้นเหรียญอันดับล่างๆ ประสบผลสำเร็จพอสมควรนะท่านผู้ชมขอบคุณสำหรับผู้ที่ขายเหรียญขอบคุณที่ผู้ที่มาขอแบ่งปันซื้อขายเหรียญจากปอปาปอปาถ้าให้เอ่ยชื่อคงจะไม่ไหวนะฝากขอบคุณเป็นภาพรวมกับทุกๆคนทุกๆท่านนะฮะคลิปนี้จบแล้วฮะ พรุ่งนี้เจอกันใหม่สวัสดีครับ